สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์ซอฮศูนย์แปดรัชดาพานพุทธเพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมการสาธิตความปลอดภัยบนรถเมล์ด้วยค่ะ รถเมล์ของเราปกติมีทางออกหนึ่งประตู แต่ถ้ากรณีฉุกเฉิน ท่านสามารถปริ้นออก Emergency Exit ที่ใกล้ที่สุดได้ทันที ยานพาหนะของเราเป็นแบบปรับอากาศด้วยลมออร์แกนิก และเรายังมีพัดให้บริการในชั้น Economy มีพัด automatic ในชั้น Business และมีแอร์พกพาในชั้น First Class นอกจากนั้นบนรถของเรายังมี In-Flight Entertainment หลังเบาะทุกท่านค่ะ ท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะ หากผู้โดยสารไม่อยากสละที่นั่งให้เด็กคนชราและสตรีมีครรภ์เราก็มีผ้าเพิกเฉยไว้บริการ หรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆ ป้ายห้อยคออัจฉริยะก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ทางเรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทาง เมื่อรับประทานเสร็จแล้ว สามารถเลือกทิ้งได้ตามอัธยาศัย คนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะ ในขณะรถเข้าหรือออกจากป้าย กรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป ทีวี เครื่องเสียง แอร์ หรือตู้เย็น ในกรณีที่มีช่างกลขึ้นมาปัดความเข้าใจด้วยความรุนแรง เชือกเกาะกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถโดยสารของเราทำความเร็วสูงสุดแล้วพระเครื่องจะหล่นลงมา กรุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับ หากท่านเดินทางกับเด็ก กรุณาคล้องคอให้ตัวเองก่อน จึงจะคล้องให้เด็ก จากนั้นก็สวดคาถาชินบัญชรอย่างพร้อมเพรียงกัน หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติม
พอไปได้แล้วคันหลังตามมาแล้วเร็ว
อ๋อรู้แล้วป้าลงไหนเนี่ยพูดได้ห้าร้อยป้าไม่มีทอนหรอกสิบสองบาทพี่ ไม่ต้องทอน พี่ยังไงอ้าวตรงไปเลย ตรงไปตรงไปอ่าชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยเร็ว